สบายดีจ้า สวยเลยเนาะพี่น้องสวัสดีทุกทุกคน สิมานะเด้อพี่น้องอื้อเดี๋ยวพักกระถิน ลุกเอาก่อน สิเฮ็ดอ่อมมันนะพี่น้อง สิเฮ็ดแกงอ่อมหมู เก็บผักก่อน ผักก็ยาวและใหญ่แล้ว งามๆซะ งามแต่ผัก เริ่มงามแล้ว เด้ผักคะน้าเขากำลังติด ผักชีอันนี้ หอมป้อมหอมบ่งามหอมป้อมนะ หอมป้อมบ่ค่อยงามปานใด สิหว่านใหม่ละพี่น้องเอ้ย กินอันนี้เบิดแล้วก็เอาออกแล้วก็หว่านใหม่ ผักบุ้งก็บ่งามล่ะ สิตัดให้เป็ดอ่อนน้อยซะบ่เนี่ย มันบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ ซุมนี้บงใหม่บงเมื่อวานเนี่ย เริ่มต้นใหญ่แล้วได้ผักคะน้าข่อยนะ นี่ ผักหอมรวมทาง ผักบัว ต้องเอาแนวนี้พี่น้อง มักเล่นนะพ่วมออกดอก เดี๋ยวก็ได้กินนะมักเล่นได้กินไวเด้อ ออกดอกแล้วเด้อ นี่ ออกดอกแล้ว อืมผักแพรวเขากันนะพี่น้องกำลังงาม อันต้นอันนี้นะคอยสั่งสั่งได้ผักขมน้ำ อืม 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 กับข้าวสวยเลยพี่น้อง อ่อมผักในสวนนี่แหละ แกงอ่อมกระดูกหมู อืมยับไปลูกเอ้ยอย่ามาสอนแม่เด้อ แตกลงไป ผักอีตู่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่ใส่ก็ได้เลย มันหอมผักชีแล้วมีผักชี แล้วเลยพี่น้องสุกละมากินข้าวนำกันเด้อวันนี้เด้อ เอามาพี่น้องกินข้าว โอ้ยอุกใจนำแมวนี่เด้ ห้องอยู่คู่คลิปแนวนี้ ข้าวก็ให้กินแหละคืออะไร แมวแมว แมว แมวสบายดี มาสบายดีลูก สบายดี ทู ทู น้อยน้อยน้อย เออ อืม มากินข้าวพี่น้องอ่อมหมู อ่อมหมูใส่ผักชี ผักรวมอยู่สวนเอง ลงแม่แม่ แม่กินข้าวบ่แซ่บเด้ เจ้าขี้เจ้าโคมแม่จน ลงไปลูกเอ้ย ลงไปลิ้นรถไป อะ นี่นี่แม่จ้ำน้ำต้ม เอามาจ้ำมา มาใครจะมาจ้ำกับมา จ้ำนี่ มาจ้ำมา นี่นี่จ้ำนี่ เอา เอา เขาก็เกลือเต็มถั่วอยู่มันห้องพี่น้องเอ้ย ห้องอยู่คู่คิด เอฟ ซี รำคาญแล้วเนาะ เดี๋ยวไปปล่อยก็ยังมันหิว หมาอย่างวันบ่ได้ เห่าบ่ได้หอนเนาะมันบ่ได้อันนั้น มันบ่ได้แอบคือแมว แมวนี่แอบอะไร แง้วแง้วอยู่บ่ยาบ่เศร้าอยู่ เกลือมาละ ว่ากินเกลือบ่ น้องแมวหายไหม เขาโหยเกลือลูกชายข่อยนะ หมูบ่กิน เอื้อมันพัดหมูบ่กิน จักสิกินหยังเนาะลูกนี่ก็ได้ โอ้ยเนาะ สิบ่ได้เอาไปปล่อยบ่เนาะเป็นแนวนี้เนาะ เอา ข้าวผู้เต็มถ้วยอยู่บ่ไปกิน อืม แงวอยู่ตลอดอยู่นะ นั่นเดี๋ยวเอาไปปล่อยอยู่เด้อ เป็นแบบนี้ เกลือให้แล้วก็ยังมาห้องแงวแงวอยู่แนวนี้ได้ คลายหน้าคลายตา ยามเฮาบ่กินมันก็บ่ห้องแล้วมันก็ซื่อๆอยู่ ยามเฮากินตั้งกล้องปุ๊บเอาโลด อืม เงียบ มามาไม่ท่าเห็นไหม เบิดแล้วบอกกิน อ่ะเอาอีกปั้นหนึ่ง ข้าวทาเกลือเนาะ กินกับกับกับไข่กับหมูบอกกิน เอา อยากแนวนี้กินแนวนี้
ปะปะปะ ปะ
ไปแล้วพี่น้องเนาะงาน เอฟ ซี รำคาญเสียงแมว ไปแล้วขอบมกขอบใจเขามารับชมด้วยจ้า อืม ลูกว่ะ ทั้งแมวทั้งหมาทั้งลูก สอน